มีแล้ว
สวัสดีจ้า อยู่กับช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ
ลุงซัก ไม่ยอมถ่ายแล้วได้
<laughs>
จะซื้อพิมพ์แล้วบ่
ยิ้มแน่ยิ้มแน่
นี่ค่ะ
อ้าวแม่นั่งคือโฮมละห้าเว้ย
อันนี้ก็คือลุยลุยงานโครงหลังคาตั้งแต่ตอนเช้านะคะ จน ตอนบ่ายเนี่ย ค่ะ ลุยงานหลังคาคือสร้างศักดิ์กับ น้องเบ้นเนาะค่ะ สร้างศักดิ์กับน้องเบ้นเนาะค่ะ ขึ้นทางเทิงเนาะค่ะ อันนี้ว่าคือ
เท่าไหร่
จะลุยโครงหลังคา ลุยโครงหลังคาให้เสร็จวันนี้ ไม่เสร็จห้ามกลับ ห้ามกลับนะ ไม่เสร็จห้ามกลับนะ
เย้
หารบะ
<laughs>
หารหก
นี่ค่ะ
เจ็ดสิบเก้า
เมื่อนี้ก็ทีมงานก็หกคนค่ะ เมื่อนี้เต็มที่เลยค่ะ
อันนั้นมันหารแปด
มาด้วยช่างเทิดช่างศักดิ์น้องเบ้นน้องเจเจ น้องคิง แล้วก็ พี่เบอร์เนาะค่ะเนี่ย
โอ้ยมีแม่นมีแม่นหารแปด สี่เจ็ดห้าวะ
อันนี้ก็คือเร่งเร่งแบบสุดๆเนาะค่ะ สู้กับแดดทั้งวัน
เจ็ดสิบเก้า
สู้กับแดดทั้งวันเลย
จุดหนึ่ง จุดหนึ่งหก
เปลี่ยนเลยไปตั้งแต่ตัวนี้เลย
ว่าจะเร่งให้เสร็จโครงหลังคาวันนี้เนาะค่ะ เร่งให้เสร็จโครงหลังคามื้อนี้
สองจุดห้ามันหารกันเลยก็แต่ว่ามันมันหารอันนั้นอีหลีนะหกสิบสองจุดห้าอีหลีเลย
ลองหารเจ็ดดู
ห้า หกสิบเจ็ด
ค่ะ
เอาเลยเนี่ยเริ่ม
ขาดไปนิดนึง
นี่เริ่มตั้งแต่ตัวนี้เลยนี่
นี่ค่ะ เริ่มไล่ข้าวแล้วนะคะ เริ่มไล่ไล่ติดข้าวแล้ว
เอานี่เราจะแน่นนะ มันจะดูมาเอาตรงนี้ไป
ให้มีข่าวภูเขาไฟอยู่โคราชกันเรือเกิดคือขึ้นมาแล้วก็
สู้กับแดดทั้งวันเลย แดดก็ฮ้อนฮ้อนเนาะค่ะ
โอ้ยมันไล่มันรับตั้งแต่โดนแล้ว
จับเหล็กก็ไม่ได้มื้อเช้านี้ได้เอาถุงมือมาแจกคนละคู่ละคู่
คนบุรีรัมย์เออคนบุรีรัมย์
จับเหล็กไม่ได้เพิ่นว่า
ภูเขาไฟ
ต้องได้เสื้อถุงมือ
ให้ไปอยู่ มีสะพานเข้าป้องอยู่
โอเคค่ะ ดูการทำงานของ ทีมงานช่างไปเรื่อยๆนะจ๊ะ โอ้ยฮ้อนเด้ ผู้อยู่ข้างเทิงมีฮ้อนคือผู้อยู่ข้างเตอเด้เนาะ โอ้เบลเห็นบ่
ตอนนี้ก็เอาสี่เส้นก็พอแล้วว่าเนี่ยมันเกินหนึ่งสองสามสี่ ผมต้องเรียนไว้แบบ
นี่เราเอาเป็นไปเป็น
สองสาม สี่ ห้าหกสิบสองเซน สอง โลสิบ สิบตัวนี้
เอาตัวที่เอาตัดดิสั
พออยู่ดอก
ที่เขาตัดอันนี้เลย
นี่เลยตัวนี้เน้น ตัวตัวนี้เรื่อง ตัวนี้เรื่องตัว นี้ นี่เรื่องเรื่อง ตัวอยู่
เกี่ยวนี่มันนิดหมู
ตัดต่ออีก
เอาเยอะตัว
นะอีกสอง
ตัดเนี่ย
ได้
ไอ้เป็นมือซากแต่ไอ้แต่เป็นมือตักนะ
เดี๋ยวมันมีว่า
ต่ออีกเลยสองตัว
เดี๋ยวมันจะเป็นมือก้านเดี๋ยว
หนึ่ง สองสิบ
แล้วก็ แล้วก็ไปพูดนู่นแล้ว เออคนเราต้องไปที่ไปพูดที่ได้ยินเสียง
ง่ายเลย
เอาจริงบ่เจ๊เอาจริงบ่ เดี๋ยวเดี๋ยว เสื้อแต่ละเม็ดบาทนี่
เอาลุงสางเราใส่โอ้เราได้อยู่
เอาตัวนั้นฮะเดี๋ยวเดี๋ยวซะ ตัวที่เอาใส่เดี๋ยวซะ
ตัวที่เราใส่น้ำไอ้เบนซ์เด้
บ่
โอ้แบบเสียงที่
โอ้ ของแท้ด้วยนี่ของเจส ยู เอฟ โอ ด้วยนี่
โยนมือไปเลย ปัก นี่
โอ้
เรื่องไม่จริงเขา มีผมเป็นแนวเขา
ยังไม่ได้จัดการเอานะ เท่อีหลี ทีมช่างแต่งนะ
นี่คือสามอันคุณ
นะ
มาซื้อมาสองอัน
คุณ
มันต้องสามอันได้เมื่อกี้
น้ำไอ้เบนซ์อันนึงแล้วก็น้ำอันอันนึง แล้วก็นี่นึง
น้ำคุณมอมอบอก
คุณหมอ
บอกไว้เลยมีสองตัวทีนี้เนี่ย
นี่เห็นเลยโอ้ดูดพร้อมกัน
เออไอ้เด็กดูดนะ
คือยาวออกยาวออก
ตลับเม็ด
ว่าแซมกับเก้าแล้วเนาะว่าไป
เห็นแต่ไอ้เน็ตแล้วลูกๆคำๆจ้าแค่ไปเลยอยู่เพื่อน โอ้ยคืนมาเมื่อวานนี้ว่าแล้ว
ตัดปลายห้องพร้อม เล็บเล็บมันได้มันเลย เออก็วัดตัวนี้ถึงมาตัดปลายมัน
มันพวกมันนวดตะก่อนเขียนไป
มีอะไรต้องเฮือนแล้วมื้อนี้
หมอนก็รอบปาน สามสิบ รวดได้แล้วมันราคา ตาเท่านั้นแหละมั้ง
นี่ค่ะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากชมคลิปจนจบคลิปด้วยนะคะกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกกำลังใจให้กับช่อง ช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆทุกๆท่านคิดสิ่งใดสมดังปรารถนาจ้า